สวัสดีค่ะ ดารากอสซิบมาแล้วค่ะ ภูมิแพ้กรุงเทพหรือภูมิแพ้เธอ โมเมนต์น่ารัก แนทและเอวา หยอดคำหวานแห่เชียร์คบกัน หยอดคำหวานกลางไอจีลั่นก็รอดูด้านแฟนคลับแห่เชียร์คบกัน จับพิรุธฝ่ายชาย กลายเป็นคู่ที่ถูกจับตามองกันอย่างมาก สำหรับนักแสดงและยูทูบเบอร์ เอวา ปวรวรรณ วีระภุชงค์ หรือเอวาตลกหกฉากกับยูทูบเบอร์ชื่อดังชาวอเมริกัน เนทไมเมดเนท ที่ก่อนหน้านี้ได้ประกาศเลิกลายุติความสัมพันธ์กับยูทูบเบอร์สาว ลูกหมีวันนาบีหมี มาได้สักพักแล้วล่ะค่ะ แต่ดูเหมือนพักหลังเนทมักจะออกคอนเทนต์กับสาวเอวา และโพสต์รูปภาพลงอินสตาแกรมอยู่บ่อยๆ แถมงานรับปริญญาของสาวเอวาที่ผ่านมา หนุ่มเนทจัดเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ด้วยชวนเพื่อนๆและทีมงานแต่งตัวเป็นเจ้าชาย พร้อมแหกขบวนมาร่วมแสดงความยินดี และช่อดอกไม้ร่วมแสดงความยินดีด้วยกับเอวาอีกด้วยค่ะ ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม เนท My Mate Nate โพสต์คลิปวิดีโอโมเมนต์น่ารักของตนเองและสาวเอวา ที่กำลังร้องเพลงภูมิแพ้กรุงเทพคู่กัน พร้อมแคปชั่นน่ารักหยอดคำหวานไม่แพ้คลิปแถมแท็กไปหาฝ่ายหญิงว่าภูมิแพ้กรุงเทพหรือภูมิแพ้เธอ ซึ่งทางด้านสาวเอวาเข้ามาตอบกลับว่าไม่ใช่กรุงเทพนี่อเมริกาต่างหากในขณะที่มีผู้ใช้อินสตาแกรมคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่าภูมิแพ้เธอแล้วมั้ง จากนั้นเนท My Mate Nate ตอบกลับด้วยการลากเสียงยาวๆว่าก็รอดู งานนี้ทำเอาแฟนคลับอดใจไม่ไหวแห่เชียร์อยากให้ทั้งคู่คบกัน แถมยังจับพิรุธฝ่ายชายแซวอีกว่าเนทหน้าแดงเชียว อาทิคบเลยคบเลยเชียร์อยู่ เชียร์ค่ะน่ารักพี่เนทไม่ใช่คนดื่มของมึนเมาแต่อาการหน้าแดงนี่น่าจะมาจากเขินเต็มๆผมนี่อ้าปากค้างเลยครับจังหวะนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า และภูมิแพ้คนข้างๆหรือเปล่าพี่เนทหน้าแดงเชียว เป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณอินสตาแกรม My Mate Nate และเรียบเรียงข่าวจากข่าวสดค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ